ช่อง TikTok ของเราช้า อืด หน่วง ต้องรีบแก้ไขด่วน เพราะเราไม่เคยทำวิธีการนี้หรือเปล่า ไปดูวิธีการแก้ไขกันค่ะ ครูนีจะมาแชร์วิธีการแก้ไขทั้งหมด 4 วิธีการค่ะ วิธีการแรกมาที่หน้าโปรไฟล์ค่ะ กดขีด 3 ขีดมุมขวาด้านบน หลังจากนั้นให้เลือกที่การตั้งค่าและความเป็นส่วนตัว และให้เราเลื่อนหาตรงคำว่าศูนย์กิจกรรม ให้ดูตรงคำว่าประวัติการดูค่ะ อันนี้คือคลิปวิดีโอทั้งหมดที่เราผ่านการดูมานะคะ ซึ่งจะทำให้เครื่องของเราเนี่ยอาจจะหนักและหน่วงได้ดังนั้น ถ้าเราอยากลบคลิปวิดีโอที่เราผ่านการดูแล้วสมมติว่าถ้าเลือกลบคลิปเดียวใช่ไหมคะ ก็ให้เรากดที่เลือก แล้วกดตรงนี้ค่ะ แล้วกดลบค่ะ หรือถ้าเราอยากลบทั้งหมดนะคะ เราก็กดที่เลือกค่ะ แล้วสามารถเลือกประวัติการดูทั้งหมดตรงนี้ได้เลย แล้วก็ทำการกดลบค่ะ
และทำการกดลบอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ส่วนวิธีการที่ 2 3 4 อยู่ตรงนี้เลยค่ะ ให้เราเลื่อนไปที่เพิ่มพื้นที่ว่างค่ะ ตรงนี้เลยค่ะ Cache Download แบบล่าง ตรงส่วนนี้ค่ะ จะทำให้เครื่องของเราหนักและหน่วง และอาจจะก่อให้เกิดเครื่องอืดเครื่องช้าได้
และให้เราทำการล้างแคชนะคะ และดาวน์โหลดให้เป็นศูนย์ค่ะ ส่วนแบบร่างค่ะ ให้เราทำการจัดการลบคลิปวิดีโอที่เราไม่ต้องการออก เพื่อที่จะทำให้พื้นที่ของมือถือของเราเพิ่มมากขึ้นนั่นเองค่ะ
และสิ่งเหล่านี้ก็เป็นสาเหตุให้เครื่องของเราช้า อืด หรือหน่วงนั่นเองค่ะ ดังนั้นให้เราหมั่นเข้ามาเคลียร์พื้นที่ว่างเพื่อให้เครื่องของเราไหลลื่นมากขึ้นนั่นเองค่ะ เพื่อนๆท่านไหนไม่เคยทำวิธีการเหล่านี้เลยพิมพ์ว่าฉันเพิ่งรู้ ส่วนใครเคยทำวิธีการไหนบ้าง พิมพ์คอมเมนต์มาบอกกันค่ะ คลิปดีมีประโยชน์กดติดตามกดด้านข้างทั้งหมดและแชร์หาคนที่คุณรัก ครูนีนิ TikTok Expert ค่ะ